Gold spot ขยับลดลงแม้ CPI จะลงเหลือแค่ 2.5% กูรูฟันธงสัปดาห์หน้า FED ลดดอกเบี้ย 0.25% ส่วนทองไทยขยับกรอบแคบหลังเงินบาทสวิงแรง สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ GoldAround นะครับ วันนี้พฤหัสที่ 12 กันยายนแล้วนะครับ เมื่อวานนี้ราคาทองคำ gold spot มีการสวิงแรงพอสมควรนะครับ ในช่วงที่มีการประกาศตัวเลขดัชนีเงินเฟ้อหรือว่า CPI แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็มาปิดตลาดในแดนลบ เดี๋ยวเรามาติดตามรายละเอียดกันนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูภาพรวมราคาทองคำไทยในประเทศกันก่อนเลยนะครับเช้านี้สมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกของวันราคาไม่ขยับนะครับก่อนอีกครึ่งชั่วโมงถัดมาจะประกาศลดลงไป 50 บาททำให้ราคาขายออกทองคำแท่ง 96.5 อยู่ที่ 40,150 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 40,050 บาท ขณะที่ราคาทองรูปพรรณราคาขายออกอยู่ที่ 40,650 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 39,325 บาท 4 สตางค์คำนวณจากเงินบาทที่ 35.75 บาทต่อดอลลาร์นะครับโดยเงินบาทเช้านี้เปิดตลาดอ่อนค่าจากปิดตลาดวานนี้นะครับตามการแข่งค่าของดอลลาร์แล้วก็การปรับขึ้นของ bond yield 10 ปีของสหรัฐนะครับทางนี้ตลาดได้ปรับลดความหวังว่า FED จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในระดับ 0.50% ลงนะครับหลังตัวเลขเงินเฟ้อพื้นฐานว่า Core CPI เดือนสิงหาคมไม่ได้ชะลอตามที่คาดการณ์นะครับวันนี้ไฮไลท์สำคัญอยู่ที่การประชุมธนาคารกลางยุโรป ECB โดยตลาดคาดว่า ECB จะปรับลดดอกเบี้ยนโยบายอีก 0.25% นะครับลงสู่ระดับ 3.5% แล้วก็มีโอกาสที่ส่งสัญญาณเดินหน้าลดดอกเบี้ยเพิ่มเติมอีกด้วยนะครับนอกจากนี้ตลาดยังรอดูดัชนีราคาผู้ผลิตหรือว่า PPI เดือนสิงหาคมด้วยนะครับแล้วก็ ตัวเลขรายงานยอดผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์นะครับเพื่อติดตามภาวะตลาดแรงงานของสหรัฐนะครับขณะที่ปัจจัยในประเทศวันนี้จะมีการแถลงนโยบายของรัฐบาลต่อรัฐสภานะครับซึ่งอาจจะส่งผลต่อค่าเงินบาทบ้างแต่ว่าคงจะไม่มากเท่าปัจจัยต่างประเทศเช่นทิศทางดอกเบี้ยเฟดนะครับทำให้วันนี้คาดว่าเงินบาทจะเคลื่อนไหวในกรอบ 33.50 ถึง 34 บาทต่อดอลลาร์นะครับ โดยฮั่วซิงเฮงมองว่าราคาทองคำแท่งในประเทศปรับตัวลงนะครับ แต่ยังยืนเหนือระดับ 40,000 บาทได้ หากว่ายังสามารถยืนเหนือบริเวณ 40,000 บาทได้ไปอีกระยะหนึ่งก็สามารถเข้าซื้อเก็งกำไรระยะสั้นบริเวณดังกล่าวได้นะครับ โดยฮั่วซิงเฮงเนี่ยให้เขาซื้อขายตามกรอบระหว่าง 40,000 ถึง 40,800 บาทนะครับ โดยมีแนวรับที่ 40,050 แล้วก็ 39,900 บาท ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 40,200 แล้วก็ 40,300 บาท ก่อนจะไปดูภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคา gold spot ต้องขอบคุณบริษัทค้าทองรายใหญ่ของเมืองไทยนะครับที่สนับสนุนการทำงานของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องเริ่มจาก YLG Bullion International จำกัด บริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัทออสซิลิสจำกัด บริษัทชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัทชายนิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัด บริษัท TDC โกจำกัด บริษัทเล่งหงคอมมูนิตี้จำกัด และบริษัทออโรราเทรดดิ้งจำกัด เราไปดูภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคา gold spot เมื่อวานนี้นะครับ เคลื่อนไหวผันผวนมากเลยทีเดียว ราคาขึ้นทดสอบ 2,530 ดอลลาร์อีกรอบนะครับ และก็ยังผ่านไปไม่ได้ก่อนถูกเทขายลงมาปิดตลาดที่ 2,511 ดอลลาร์โดยรวมวันลดไป 5 ดอลลาร์นะครับปัจจัยที่กดดันราคา gold spot ก็มาจากการแข็งค่าของดอลลาร์แล้วก็ bond yield สหรัฐที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับแม้ว่าดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า CPI โดย headline CPI หรือดัชนีราคาผู้บริโภคทั่วไปนะครับรวมหมวดอาหารและพลังงานประจำเดือนสิงหาคมปรับตัวเพิ่มขึ้น 2.5% เมื่อเทียบมารายปีนะครับต่ำกว่าที่คาดการระดับ 2.6% แล้วก็ลดลงจากเดือนกรกฎาคมที่ระดับ 2.9% ถือว่าลดลงมาเยอะมากๆเลยนะครับขณะที่ดัชนี CPI พื้นฐานหรือว่า Core PCI ไม่นับรวมหมวดอาหารและพลังงานเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้น 3.2% เมื่อเทียบเป็นรายปีนะครับสอดคล้องกับตัวเลขคาดการณ์แล้วก็เท่ากับเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับข้อมูลดังกล่าวทำให้นักลงทุนลดความคาดหวังว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ย 0.5% ในการประชุมวันที่ 17 และ 18 กันยายนนี้ลงนะครับโดยล่าสุดเฟดวัตถุของ CME Group บ่งชี้ว่านักลงทุนให้น้ำหนัก 85% ที่เฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยแค่ 0.25% นะครับหลังจากที่ให้น้ำหนัก 66% เมื่อวันอังคารแล้วก็ให้น้ำหนักเพียง 15% ที่เฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ย 0.5% ในการประชุมครั้งนี้นะครับหลังจากที่ให้น้ำหนักมากถึง 34% เมื่อวันอังคารนี้นะครับส่วนคืนนี้สหรัฐจะเปิดเผยดัชนีราคาผู้ผลิตหรือว่า PPI เดือนสิงหาคมนะครับตลาดคาดว่าจะเพิ่มขึ้น 0.1% เมื่อเทียบเป็นรายเดือนเท่ากับเดือนที่ผ่านมานะครับแล้วก็จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ก็คาดว่าจะทรงตัวนะครับแต่ว่าประเด็นต้องติดตามอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของการประชุมธนาคารกลางยุโรปหรือว่า ECB นะครับตลาดคาดว่าปรับลดดอกเบี้ยลงอีก 0.25% สู่ระดับ 3.65% จากเดิมที่อยู่ที่ระดับ 4.25% นะครับซึ่งต้องมาดูแล้วครับว่า ECB มีการลดไปแล้ว 2 ครั้งนะครับครั้งละ 0.25% โดยเดือนที่แล้วไม่ได้ลดนะครับแต่เดือนก่อนหน้าลดแล้วก็เดือนนี้ลดอีก 0.25% ก็จะเป็นการนำเฟดไปแล้วครับ 0.5% ต้องมาดูว่าสัปดาห์หน้าเฟดจะตัดสินใจอย่างไรต่อไปนะครับเรามาดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศทาง Shining Gold มองว่าแนวต้านทางเทคนิคระดับ 2,427 แล้วก็ 2,532 ดอลลาร์ยังค่อนข้างแข็งแกร่งมากนะครับแม้ว่าจะมีการประกาศตัวเลข CPI เมื่อเทียบรายปีออกมาที่ระดับ 2.6% ต่ำสุดตั้งแต่การเกิดการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับแต่ก็ยังไม่สามารถทำให้ราคา breakout จุดสำคัญทางเทคนิคขึ้นไปได้นะครับขณะที่ภาพรวมรายสัปดาห์และเดือนก็ยังคงดูดีนะครับให้น้ำหนักเชิงบวกต่อราคาทองคำไม่อยู่นะครับโดย indicator ใน time frame เล็กไม่ได้มีสัญญาณตึงตัวหรือเกิดสัญญาณ overbought แต่อย่างไรนะครับขณะที่ CME Fed Watch 2ก็ยังคงน้ำหนักให้เฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ย 0.25% มากขึ้นนะครับขยับไปอยู่ที่ถึง 85% แล้วนะครับส่วนคืนนี้ยังมีรายงานมาว่าเงินเฟ้อ PPI นะครับเมื่อเทียบเป็นรายปีบลูมเบิร์กคาดการณ์ว่าจะลดลงจาก 2.2% เป็น 1.7% ในเชิง Fundamental เนี่ยครับถือว่าไม่ได้ให้ผมเชิงลบต่อราคาทองคำแต่อย่างไรนะครับกลยุทธ์การลงทุนทาง Shining Gold แนะนำว่ารอราคาย่อตัวให้ open long ที่ 2,506 แล้วก็ 2,497 ถึง 94 ดอลลาร์นะครับมีจุด SL ที่ 2,489 ดอลลาร์ขณะที่แนวต้านอยู่ที่ 2,518 2,527 แล้วก็ 2,540 ดอลลาร์ ขณะที่ TDC โกมองว่าเมื่อคืนนี้ดัชนีราคาผู้บริโภค CPI ของสหรัฐเดือนสิงหาคมขยายตัว 0.2% เมื่อเทียบเป็นรายเดือนนะครับ ซึ่งทำให้เงินเฟ้ออยู่ระดับต่ำสุดตั้งแต่ปี 2021 นะครับ แต่ว่าตัว Core CPI ยังลงน้อยกว่าที่ตลาดประเมินไว้นะครับ ส่งผลให้ตลาดคาดว่าในการประชุม FOMC เดือนนี้เฟดจะลดดอกเบี้ยเพียงแค่ 0.5% ด้วยความน่าจะเป็นมากถึง 85% นะครับ จากก่อนหน้าที่ประเมินว่าจะลด 0.5% นะครับทำให้ราคาทองคำแล้วก็ดัชนีตลาดหุ้นปรับตัวลดลงในช่วงแรกนะครับ ก่อนที่จะฟื้นตัวกลับมาได้อีกครั้งหนึ่ง โดยช่วงนี้ทาง TDC Gold ประเมินกรอบราคาการเคลื่อนไหวของราคาทองคำไว้แถว 2,505 ถึง 2,525 ดอลลาร์ครับ ด้าน ARR Gold Trading ระบุว่าเกิดสัญญาณการปรับตัวขึ้นของราคาทองคำไปทดสอบแนวต้านบริเวณด้านบนแถว 2,530 ดอลลาร์นะครับ แต่ว่าก็ไม่ผ่านลงไปจึงมีโอกาสปรับฐานต่อเนื่องในวันนี้นะครับ แต่เนื่องจากแนวโน้มยังคงเป็นการแกว่งออกข้าง นักลงทุนพิจารณาแบ่งเข้าซื้อตามแนวรับแถว 2,500 2,490 แล้วก็ 2,480 ดอลลาร์ เมื่อราคาอ่อนตัวลงมานะครับ แล้วก็ตัดขาดทุนหากราคาปรับฐานลงต่ำกว่า 2,480 ดอลลาร์ แล้วก็ขายทองกำไรเมื่อราคาดีดตัวจากจุดเข้าซื้อประมาณ 10 ดอลลาร์นะครับ หรือว่าตามแนวต้านแถว 2,520 2,525 แล้วก็ 2,530 ดอลลาร์ ปิดท้ายที่ GCAP Gold เนี่ยรอซื้อที่ 2,502 ดอลลาร์นะครับให้แนวรับที่ 2,502 2,495 แล้วก็ 2,490 ดอลลาร์ มี stop loss ที่ 2,485 ดอลลาร์นะครับ ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 2,522 2,528 แล้วก็ 2,545 ดอลลาร์ และนี่คือข้อมูลที่ GoldAround หยิบมาฝากกันในช่วงแรกของวันนะครับ ช่วงบ่ายพูดคุยเพิ่มเติมกับนักวิเคราะห์ของทางออสซิลิสนะครับ มาดูกันว่าหลังจากขึ้นทดสอบ 2,530 ดอลลาร์ แล้วไม่ผ่านย่อตัวลงมาแต่ก็ไม่ลงลึกนะครับ แนวโน้มทิศทางจะแกว่งตัวในกรอบนี้ไปจนถึง FOMC เลยหรือเปล่า แล้วก็เราจะวางแผนการลงทุนกันอย่างไรดีพูดคุยกับทางนักวิเคราะห์ของทางออสซิลิสในช่วงบ่ายนี้นะครับ ช่วงนี้ก็ต้องลากันไปก่อน ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ